สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเนาะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันเนาะในเช้าวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ นะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ แบบกระชับเนาะใน time frame day นะครับ สิ่งที่เราได้เห็นใน time frame day คือเมื่อวานได้มีการทำแท่ง all time high ไว้ที่ สามเก้าเจ็ดหกจุดสองสาม ก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาเมื่อเช้าแล้วยกตัวขึ้นทำ high ใหม่ที่ สามเก้าเจ็ดเจ็ดจุดสี่สาม ก่อนที่จะดึงไส้กลับ แล้วตอนนี้กำลังกดตัวลงมา ซึ่งการกดตัวลงมาตรงนี้ เรามองว่าอาจจะเป็นการกดตัวลงมาเพื่อมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ ก็คือแนวรับ day ตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม ก็อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ แต่อาจจะเคลียร์ลงมาถึงไส้นี้ของ day เพราะฉะนั้นไส้นี้ตอนนี้อยู่ที่ สาม เก้าสองหนึ่ง นะครับ สามเก้าสองศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ไส้ตรงนี้ high ไส้ตรงเนี้ยที่เราดูกันอยู่เนี่ย นะครับ เนี่ย high ไส้ตรงเนี้ย นะครับที่เราใช้เป็นการเคลียร์ของ time frame day เพราะฉะนั้น day ถ้าจะเคลียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ หรือเกือบถึง ซึ่งเราต้องไปดูใน time frame เอช โฟร์ อีกทีนึงว่ามันมีไส้ไหนที่มันจะเคลียร์ของ เอช โฟร์ บ้าง บางครั้งอาจจะไม่กดตัวลงมาถึงไส้ day อาจจะกดตัวลงลงมาถึงแค่ไส้ เอช โฟร์ อยู่แถวๆนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงไส้กลับของ time frame day แต่ เอช โฟร์ ก็จะสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ หรืออีกอย่างนึงที่มันจะเกิดก็คือตอนนี้ถ้ามันจะกลับตัวตรงสามเหลี่ยมกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วมันจะลงมาเลยเนี่ยมาวิ่งมาหาตรงกลางของกลางสามเหลี่ยมเนี่ย ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะลงมาจริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าเรามันถ้าเราจะรู้ว่ามันจะลงมาจริงหรือเปล่า เราก็ต้องไปดูใน time frame เล็กว่ามันจะมีการสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ตรงไหนไหม ถ้ามีการสร้าง แล้วกำลังทำท่าที่จะกดตัวลงมา แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมา แต่ก็ระวังนะอย่าให้มันหลอกว่ามันจะกดตัวลงมาแล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นนะครับของ time frame day ระวังกันด้วยอย่าโดนล่อ sell เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเข้าอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะว่ากราฟมันอยู่ที่ all time high ซึ่งการอยู่ที่ all time high มันมีอยู่สองอย่างคือคุณ sell แล้วมันบินต่อ หรือคุณไล่หรือคุณ buy ตอนมันย่อแล้วมันก็ทุบต่อทุบต่อมาเรื่อยๆ แล้วทุบต่อมาสร้างสามเหลี่ยม นี่คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยเนาะตอนนี้มันวิ่งมาหาไอ้สามเหลี่ยมบนที่ผมตีไว้แล้วล่ะทะลุไปแล้วด้วย แต่ผมไม่รู้ว่า มันจะกลับตัวตั้งแต่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามันกลับตัวตั้งแต่ตรงนี้ดีไป เราก็แค่รอที่จะหาอะไรครับ จุดกลับตัวฝั่ง sell ที่สมบูรณ์ใน time frame เอช วัน หนึ่ง เอช โฟร์ สอง แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell ส่วน เอช โฟร์ ถ้ายังไม่สร้างไม่เป็นไร ถ้า เอช วัน สร้างแล้วเปิดแท่งใหม่มาของ time frame เอช วัน ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell ได้ เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาทำลายรับถัดไปต่อ ทีนี้ถ้ามันกดตัวลงมาไม่ทำลายรับรับถัดไป ไม้ sell เราก็จะปิด แล้วเราก็รอดูถูกไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่เราจะรอถูกไหมเพราะเรารอ price action ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ time frame เอช โฟร์ ได้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บตรงนี้ แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านผมก็จะ sell เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาเคลียร์ถึงตรงนี้อย่างน้อย จากระยะปัจจุบันกับตรงนี้ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน จุด ซึ่งแปลว่าถ้า time frame เอช โฟร์ กลับตัวได้ที่ตรงนี้เลยถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้ว เอช วัน กลับตัวได้แล้วนะครับ ถ้าไปดูดี เอช วัน กลับตัวได้แล้ว แต่ตอนรอ เอช โฟร์ ถ้า เอช โฟร์ กลับตัวได้ปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านผมก็จะ sell เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ เห็นหรือยัง หรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ต้องกลับตัวก็ได้มันอาจจะแบบทุบลงมาทีเดียวเลยถึงไส้นี้ แล้วก็ดึงไส้กลับก็ได้ของ time frame day เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นการทุบลงมาจังหวะจังหวะตรงเนี้ยคือจังหวะที่เราจะหาไม้ buy ไปเล่น เข้าเข้าใจหรือยัง แล้วถ้าเกิดว่าคุณ buy ที่ไส้นี้แล้วสุดท้ายมันไปชนรับ คุณก็แค่ต้องไปรอ buy ที่ไส้ถัดไป ก่อนที่มันจะชนอีกรับ ซึ่งจะเป็นรับ สามพันเก้าร้อย ก็ได้เนี่ยไส้ก่อนที่จะชนรับ สามพันเก้าร้อย ก็ได้ เลือกเลือกเอาที่จะเล่น แต่ระวังกันด้วย อย่าให้โดนล่อ buy จนมันลากลงอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณก็โดนล่อ buy ไปอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องโน้ตไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะทำทั้งสองอย่าง time frame day ก็อย่างที่บอกคือมันมีสิทธิ์ที่จะย่อเคลียร์ถึงจุดนี้ถูกไหมส่วน time frame เอช โฟร์ ล่ะ อ่าสมมุติ time frame day เมื่อกี้ time frame day high ไส้อยู่ที่อะไรสอง สองศูนย์ใช่ไหมอ่าถ้า เอช โฟร์ จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงสองศูนย์สมมุติแค่สมมุติผมทำให้ดู อันเนี้ยแค่เป็นการสมมุติเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น time frame เอช โฟร์ นี่คือ price action การกลับตัวฝั่ง sell เนาะไม่สำเร็จนะครับ มีไส้ขวางอยู่แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันสมบูรณ์สมมุติว่ามันสมบูรณ์มันกดตัวลงมาชนรับทำลายรับได้แล้วถูกไหมอ่าแล้วมันมาเด้งที่ไส้นี้สมมุติ เด้งที่ไส้นี้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราทำอะไรครับ เราก็จะ sell เพื่อคาดหวังมาให้มันลงมาเคลียร์มาทำลายรับถัดไปถูกไหมครับ ถ้ามันกดตัวลงมาทำลายรับถัดไปได้ แต่ไม่ถึงอีกรับตรงนี้ คุณก็จะปิดที่ไส้นี้ถูกไหมอันนี้แค่สมมุติสมมุตินะ อ่ามันแต่มันทำลายรับได้ คุณปิดแล้วก็จริง อ่าคุณ sell มันกดตัวลงมาคุณปิด มันยกตัวขึ้นอีกไม่ถึงต้าน คุณก็อาจจะ sell อีก แล้วไม่ถึงต้านคือไม่ใช่แค่ไม่ถึงต้านข้างบนนี้นะ บางครั้งอ่ะไม่ถึงต้านที่เป็นรับเก่าก็ได้ เพราะว่ารับเก่าเนี่ยมันก็บางครั้งมันก็มีคนรอที่จะ sell เพราะฉะนั้นถ้ากราฟยกตัวขึ้นมันก็จะยกตัวขึ้นไม่ถึงรับเก่าตรงนี้แหละ แล้วมันก็จะกดตัวลงมาหารับถัดไปตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็ทำลายรับของตัวเองที่สร้างทิ้งไว้ถูกไหมครับ มันก็จะล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาหาไส้นี้ หรืออาจจะมีไส้ที่เล็กลงอีก หรือเปล่าไม่รู้ แต่อาจจะกดตัวลงมาแค่ถึงเนี่ย ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงอีกรับนี้ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็อาจจะปิดไม้ sell ที่เราได้มาแล้ว แล้วมันก็จะกลับตัวก่อน เพราะว่ามันเด้งเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่จะลงต่อ แต่ต้องไม่ถึงต้านก็คือรับเก่านี่เองตรงนี้ เห็นไหมรับเก่ากลายเป็นต้านได้เพราะว่าคนก็จะรอ sell อยู่ถูกไหมครับ มันก็จะยกตัวขึ้น ไม่ถึงต้านถูกไหมครับ จากนั้นก็จะกดตัวลงมาทำลายมาชนรับถัดไปต่อ แล้ว ทีนี้กดตัวลงมาชนรับถัดไปต่อปุ๊บอาจจะลงมาถึงรับถัดไปตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีอยู่สองอย่างคือทำลายรับนี้ได้ถูกไหมครับ แล้วกดตัวลงมากลับตัวตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าจะกลับตัวอาจจะไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันมีไส้ขวางอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองอย่างคือมันอาจจะกดตัวลงมาแบบนี้ แล้วดึงไส้กลับก่อน และอาจจะดึงไส้กลับอาจจะเคลียร์หนักแล้วดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นก็เป็นไปได้ หรือกดตัวลงมาทำลายรับนี้ ทีนี้ถ้ามันทำลายรับนี้ได้ ผมมองว่าตรงเนี้ยไม่ใช่จุดที่จะกลับตัวที่ดี อาจจะกลับตัวแบบนี้ได้ยาก แต่กลับตัวได้ไหมกลับตัวได้ครับ เราต้องไม่ bias กับ order ถูกไหมเราต้องไม่ bias กับฝั่ง buy ฝั่ง sell เราต้องดูแล้วให้มันเห็นชี้ชัดเลยว่ามันทำอะไรไว้บ้าง เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าจุดกลับตัวมักจะไม่ค่อยอยากจะเกิดขึ้นที่ไส้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีไส้แบบนี้แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้น ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นแล้วกดตัวลงมาตอบเพื่อมาสร้างจุดกลับตัวในตรงนี้ โดยการที่มีการชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วจะสร้างกลับจุดกลับตัวต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย ตรงนี้ก็เป็นไปได้ จากนั้นก็อาจจะยกตัวขึ้นทำลายต้าน แล้วก็สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ที่สมบูรณ์ถูกไหมครับ แล้วก็สร้างสมบูรณ์ไปเรื่อยๆด้วยการที่ทำลายทีละต้านไปอย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระวังเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันกดตัวลงมาแบบเนี้ยแล้วใน time frame day อ่ะ แล้วใน time frame เอช โฟร์ อ่ะมันสร้างจุดกลับตัวก็จริง แต่ใน time frame day มันก็ดึงไส้กลับหมดแท่งที่สมบูรณ์กับ เอช โฟร์ ยกตัวขึ้นไปก็ดีไปถูกไหมครับ เพราะ เอช โฟร์ ไม่ทำลายรับ แต่ถ้าเกิดว่า เอช โฟร์ กดตัวลงมาแบบนี้ บวกกับ time frame day ดันกดตัวลงมาแล้วมาปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย นี่คือคนละเรื่องกันละ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง เห็นไหมการที่ เอช โฟร์ มาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ มันมันมีผลกับ time frame day กดตัวลงมาทำลายตรงนี้ หรือ time frame day ดึงไส้กลับจากตรงนี้ ถ้าเกิด time frame เอช โฟร์ กดตัวลงมาถึง สามพันเก้าร้อย แล้ว day ก็มาปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็ทุบลง เพราะฉะนั้นการจุดกลับตัวฝั่ง buy ของ เอช โฟร์ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวฝั่ง buy ที่จะยกตัวขึ้นแค่ราวๆสอง สามพัน สี่พันจุด เพื่อที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง sell ของ time frame day เพราะว่าถ้า เอช โฟร์ เป็นอย่างนี้ถูกไหม เอช โฟร์ ถ้าถ้า เอช โฟร์ เป็นอย่างนี้แล้ว time frame day อ่ะปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย แปลว่า time frame day อ่ะแท่งใหม่ของ เอช โฟร์ ที่มันยกตัวขึ้นอย่างเงี้ย time frame day ก็คือการยกตัวขึ้นเคลียร์แล้ว time frame day ก็จะทำแบบนี้ คุณเห็นภาพหรือยัง แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่ เอช โฟร์ มันมันกลับตัวขึ้นไปแบบนี้ time frame day นั้นคือดึงไส้กลับขึ้นไปเลย ไม่เป็นไร เห็นไหมดึงไส้กลับคือไม่ยอมทำลายรับเลย อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้า เอช โฟร์ เนี่ยกลับตัวอย่างนี้แต่ time frame day คือทำลายรับแล้ว แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นแบบนี้แล้ว แปลว่า H day อ่ะมีสิทธิ์ที่จะแค่ปล่อยให้ เอช โฟร์ ยกตัวขึ้น ถูกไหมครับ สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ที่ชั่วคราว แล้ว day ก็คือการที่ยกตัวขึ้นเคลียร์ถูกไหมนี่คือแท่งแดง A นี่คือแท่งเขียวยกตัวขึ้นเคลียร์ จากนั้นก็จะดึงไส้กลับ แล้วกดตัวลงเป็นแท่งแดงแล้วทุบลงมา ซึ่งการทุบลงมาอาจจะทุบลงมากี่พันจุดก็ได้ เพราะอย่าลืมว่า time frame day นั้น แท่งเดียวสามารถทุบได้เป็นหมื่นจุด นั่นคือนั่นคือความสามารถของแท่ง day แท่ง day แท่งเดียวสามารถกดลงได้เป็นหมื่นจุด เพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะเห็นไหม ทำทั้งสองอย่าง พฤติกรรมที่กราฟกดตัวลงมาชนรับทำลายรับนะมีพฤติกรรมหลากหลาย คุณเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เนาะแล้วมันทำลายรับโดยที่มีการทำลายรับใน time frame ใหญ่ไหมทำลายรับใน time frame เล็กไล่ลงไปหรือเปล่า ถ้ามันไล่ไล่ทำลายมานะครับ time frame day ก็ไล่ทำลาย time frame เล็กก็ไล่ทำลาย เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น เราก็ดูใน time frame day ดีๆว่า time frame day จะไปถึงไหน จากนั้นเราก็คาดหวังให้มันกดตัวลงถูกไหมเราก็จะไป sell ตรงไส้ของ time frame day ซึ่งเป็น time frame ใหญ่ หรือเขาเรียกว่าแนวเอ่อ time frame สำคัญแล้วกันถูกไหมครับเราก็ไป sell โดยที่ เอช โฟร์ ยกตัวขึ้นมาแล้ว เราจะไป buy ตอน เอช โฟร์ กดตัวลงมาตรงนี้แล้วใช่ไหม buy แล้วแล้วยกตัวขึ้นเราก็เก็บกำไรแล้วไงสองสามพันจุด ส่วนพอเราเก็บกำไร เอช โฟร์ สองสามพันจุดเสร็จปุ๊บเราก็คาดหวังแล้วว่า day อาจจะทำอะไรครับ อาจจะเป็นการยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วสุดท้ายแล้วจะดึงไส้กลับมาถึงตรงนี้ นี่คือ doji ถูกไหมครับ นี่คือจุดกลับตัวใช่ไหมแต่ตรงนี้อาจจะเป็นเปิดแท่งใหม่ของ day แล้วพอกดตัวลงมานี่อาจจะเป็น doji นี่อาจจะเป็น doji ของ day แล้ว day ก็จะกดตัวลงเป็นแท่งแดงแล้วทุบเห็นเห็นหรือยัง เห็นหรือยังนี่คือความสำคัญของการเข้าใจ time frame หลากหลาย time frame ที่มันสอดคล้องกัน ถ้าเราสามารถเรียบเรียง time frame ได้แล้วไล่ไล่เล่นตามตาม time frame จริง ๆ นะ เราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราจะเสียเปรียบให้ตลาด ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเสียเปรียบให้ตลาด เพราะว่าเราเข้าใจมัน พอเราเข้าใจมันอ่ะในจังหวะที่เราจะเล่นอ่ะ เราจะมักไม่ค่อยยอมที่จะเสียเปรียบให้ตลาดถูกไหมครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะเล่นแบบไหน แล้วเราจะไม่ให้ตลาดหลอกล่อเราแบบไหน แต่ทีนี้นะตอนเนี้ย time frame เอช โฟร์ ตอนเนี้ยแท่งเนี้ยมันกำลังกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้แล้วถูกไหมอ่าผ่านผ่านหนึ่งไส้แล้ว แต่ไม่ถึงอีกไส้แล้วก็ไม่ถึงอีกรับ แล้วตอนนี้มันดึงไส้กลับทีเนี้ยมันดึงไส้กลับแบบเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่า time frame เอช โฟร์ มันจะดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell เฉยๆแล้วเดี๋ยวกดตัวลงหรือเปล่า หรือถ้ามันดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วยกต่อผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่ามันได้ทำ high ไส้ไว้แล้วถูกไหมครับ แต่ถามว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะดูคืออะไรครับ ผมดูใน time frame day A เอช วัน แล้วกัน เอช วัน ได้สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จนะครับ มีไส้ขวางอยู่แต่สมบูรณ์กดตัวลงมาชนรับได้ แล้วก็มีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงอีกรับ เห็นหรือยัง เห็นหรือยังนี่คือการดูละเอียด กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วล่อ buy แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงอีกรับจากนั้นดึงไส้กลับอาจจะดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก็ได้ตอนนี้ เพราะว่ามีคน follow sell ที่แน่ๆมันมีคน buy ตามแล้วล่ะแต่มันก็มีคน follow sell ซึ่งถ้าคน buy เยอะพอกราฟจะไม่ยกตัวขึ้นตอนนี้เห็นไหมเราไม่สามารถรู้ได้นะครับคน buy เยอะกว่าหรือคน sell เยอะกว่า แต่เราคาดการณ์ว่าตอนนี้ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ประเด็นคือมันมีคนที่ buy ที่แนวรับนี้หรือเปล่ามี ซึ่งถ้าคน buy เยอะพอกราฟจะไม่ยกตัวขึ้น ถ้ากราฟยกตัวขึ้นแปลว่าคน follow sell ที่ลงมาเนี่ยเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้ามันยกตัวขึ้นตอนนี้แปลว่าคน follow sell เยอะกว่า มันก็เลยต้องเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านของ time frame เอช วัน ตรงนี้นะครับ ไม่ถึงต้านจุดกลับตัว เอช วัน ปุ๊บเราก็จะ sell เพื่อคาดหวังให้มันมีการดึงไส้กลับกดตัวลงมาแล้วมาไล่ทำลายรับถัดไป หรือกดตัวลงมาเพื่อมาล่อ buy ต่อไปแล้วก็ทุบลงมาในที่สุด นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเห็นไหม เราคาดการณ์และคาดหวัง แต่เราไม่หวังให้มันเกิดขึ้น เราคาดการณ์แล้วคาดหวัง เราคาดการณ์เสร็จเราคิดว่ามันน่าจะทำแบบนี้แบบนี้ แล้วเราเตรียมพร้อมที่จะทำ ถูกไหมครับ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่ากราฟมันจะขึ้นหรือมันจะลง เพราะว่าพฤติกรรมณขณะนั้นสำคัญมากๆ พฤติกรรมณณปัจจุบันที่เราดูดูอยู่เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญกว่า การที่เรามาไล่ดูว่าอ๋อมันจะขึ้นมันจะลงไม่ครับ เดี๋ยวนี้ price action ในกราฟหลอกคนได้เสมอ เพราะว่าอะไรครับ คุณต้องดูในพฤติกรรมของกราฟณปัจจุบันว่ามันกำลังไล่ล่อ buy ล่อ sell เคลียร์ volume ฝั่ง buy เคลียร์ volume ฝั่ง sell อยู่หรือเปล่า หรือกดดันฝั่งไหนคุณต้องดูให้ออก เพราะว่ากราฟบางครั้งมันไพมันสร้าง price action กลับตัวก็จริง แต่มันก็ยังหลอกสุดท้ายมันก็ยกตัวขึ้นไปทำลายเห็นไหม เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยสร้าง price action กลับตัวขึ้นไปทำลายบ่อยๆแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้คือสร้าง price action กลับตัวเพื่อหลอกให้คนไล่ sell ไล่ sell เสร็จก็บินไปเรื่อยๆไล่ sell เสร็จก็บินไปเรื่อยๆนี่คือ price action ที่มันหลอกไปเรื่อยๆแปลว่าตอนนี้เราจะต้องไม่โดนหลอกครับเราต้องดู price action ณขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลยว่ามันทำอะไร ใช่อยู่มันสร้าง price action ฝั่ง sell สำเร็จสมบูรณ์แล้วก็จริงหรือไม่สำเร็จสมบูรณ์ก็จริง เราก็ต้องมาดูว่ามันมีการล่อ buy เคลียร์ volume ฝั่ง buy ไหมกดดันฝั่ง buy ไหมถ้ามันไม่มีการกดดันฝั่ง buy นะครับถ้ามันไม่มีการกดดันฝั่ง buy มันปล่อยให้คน buy buy ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะทุบ แต่ถ้ามันกดตัวลงมากดดันฝั่ง buy หนักๆแล้วเลาะแบบคืออยากจะให้คน buy cut ให้หมดเนี่ย แปลว่าเดี๋ยวกราฟจะบิน นะครับแต่แค่กดดันลงมาให้คน buy ยอม cut ให้หมด ซึ่งการกดตัวลงมาอาจจะกดตัวลงมาแรงมาก ด้วยการที่อาจจะมีการล่อ buy มันมาในตัวด้วย พอล่อ buy มาในตัวเท่ากับว่ามันก็ต้องเคลียร์ถูกไหมครับพอมันล่อ buy มากดดันเอคนที่ถือ buy อยู่มันก็ต้องกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์หนักๆแต่ต้องไม่ถึงอีกรับสำคัญเพราะถ้าชนอีกรับสำคัญแปลว่ามันล่อ buy อีกมันก็ต้องทุบลงมาต่อ ทีนี้พอมันทุบลงมาต่อมันก็ยิ่งต้องเคลียร์ถูกไหมครับนั่นแหละคือการกดดันอย่างหนัก ซึ่งเวลามันกดดันอย่างหนักแบบนี้เราจำไว้อย่างหนึ่งเราต้องไปหาไม้ buy จากการที่มันกดดันหนักๆนี่แหละที่มันทุบแรงๆลงมา เนาะครับ เนาะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้น price action ทุกอย่างดูให้ละเอียดนะครับผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่ากราฟมันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ผมบอกได้ว่าถ้ามันขึ้นเราทำยังไงถ้ามันลงเราทำยังไง เห็นหรือยัง นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของเราเราไม่ใช่หมอดูเราไม่ใช่หมอเดาเราไม่ใช่นักทำนายที่เราจะบอกได้ว่ามันจะขึ้นมันจะลง เราคือนักวิเคราะห์เราคือนักอ่าน price action ถูกไหมครับเราคือนักเทรดหรือเป็นเทรดเดอร์ เราอ่าน price action เราอ่านพฤติกรรมกราฟหนึ่งเราอ่านพฤติกรรมราคาสอง ถูกไหมครับพฤติกรรมกราฟไม่เหมือนกันพฤติกรรมราคาไม่เหมือนกันพฤติกรรมกราฟก็คือพฤติกรรมโดยรวมของกราฟหรือเขาเรียกว่า นิสัยของกราฟแล้วกันนิสัยของกราฟว่ากราฟทำอะไรถูกไหมครับส่วนพฤติกรรมราคาหรือ price action เราดูพฤติกรรมของแต่ละแท่งว่าแท่งแต่ละแท่งเนี่ยทำอะไรทิ้งไว้แล้วบ้าง ล่อ buy ไว้ที่ตรงไหนบ้างเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไว้ที่ตรงไหนบ้างเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไว้ที่ตรงไหนบ้างเหมือนอย่างแท่งเนี้ยจุดกลับตัวตรงแท่งเนี้ย เอช วัน เนี่ย คุณดูดีๆนะจุดกลับตัวตรง H เนี่ยเราเห็นร่องรอยอะไรล่ะ เอช วัน ตรงเนี้ย เอช วัน แท่งเนี้ยแท่งแดงที่มันกดตัวลงมาเนี่ยแท่งแดงนะวันที่ วันที่ วันที่หกถูกไหมครับ วันที่หกเมื่อวานตอนห้าทุ่ม นะครับ ตอนห้าทุ่มแท่งแดงแท่งเนี้ยเราเห็นอะไร ตอนยี่สิบสามนาฬิกาวันที่หกเนี่ยแท่งแดง เอช วัน เนี่ยเราเห็นว่า เอช วัน ได้มีการกดตัวลงมาล่อ buy ตรงนี้ จากนั้นก็กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมกดตัวลงมาทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงอีกรับ เท่ากับไม่ได้ล่อ buy เพิ่มจากนั้นดึงไส้กลับ แล้วก็เปิดแท่งใหม่มาเราเห็นแล้วค่อยๆ sideway ขึ้น แล้วก็สร้างจุดกลับตัวณที่นี้ เห็นไหมนี่คือพฤติกรรมที่เราเห็นเขาเรียกว่า price action หรือพฤติกรรมราคา ส่วน พฤติกรรมของกราฟก็คือนิสัยของกราฟที่กราฟชอบทำกราฟชอบสร้างสามเหลี่ยมตรงไหน สร้างจุด sideway ตรงไหนทำอะไรไว้ที่ตรงไหนนั่นคือนั่นคือกราฟที่เราเห็นว่ากราฟจะไปสร้างตรงไหนขาสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนทำ high ไว้ตรงไหนทำ low ไว้ตรงไหนก่อนที่จะกลับตัว นั่นคือกราฟถูกไหมครับพฤติกรรมราคาพฤติกรรมกราฟเราเห็นต่างๆ แล้วก็อีกอีกอย่างที่เราวิเคราะห์เราวิเคราะห์ตามจิตวิทยามนุษย์ หรือเขาเรียกอย่างนึงก็คือเม่า ว่าเม่าทำอะไรเนาะหรือจริงๆเราไม่ใช่เม่านะครับผู้สนับสนุนตลาดอย่างต่อเนื่อง เอางี้ดีกว่าเนาะผู้สนับสนุนตลาดแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพอคุณเห็นแล้วว่าพฤติกรรมเหล่านี้คุณวิเคราะห์มาแล้วอ่าถ้าเกิดว่ากราฟมันยกตัวขึ้นเราจะไป sell ตรงไหนได้ แต่จริงๆแล้ว price action ที่ฝั่ง buy ที่แข็งแรงขนาดนี้เราควร sell ไหมอ่าเราไม่ควร sell เราก็ไม่เล่น sell เราแค่รอให้มันมีการกดตัวลงมาให้เรา buy ดีๆ แค่นั้นเอง ซึ่งถ้าเราจะ sell ได้ก็ต่อเมื่อมันมีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรง ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell ถูกไหมครับสำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรงคืออะไรครับ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาทำลายรับจุดกลับตัวก่อนหนึ่ง ถูกไหมทำลายรับจุดกลับตัว เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ไม่ถึงต้านถูกไหม เบรกขึ้นมาแต่ไม่ถึงต้านเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้ว เราก็จะ sell เพื่อคาดหวังให้มันลงมาทำลายรับตัวเองที่สร้างทิ้งไว้ ถูกไหมครับ แล้วก็ตั้งแต่แรกที่มันล่อ buy มาปุ๊บมันก็จะกดตัวลงมาล่อ buy ในรับถัดถัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำลายไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าสุดท้ายแล้วมันกดตัวลงมาทำลายรับถัดไปแบบนี้ แล้วมันกดตัวลงมาทำ low เราก็อาจจะปิดเก็บกำไร แล้วคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปใหม่ แต่ไม่ถึงต้าน หรือไม่ถึงรับเก่าซึ่งก็เป็นต้านเหมือนกันปุ๊บเราก็จะ sell ใหม่ เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงมาทำลายรับถัดไปอีกเหมือนเคย ก็คือกดตัวลงมาถึงตรงนี้ เห็นหรือยัง นี่คือพฤติกรรมที่เราจะรอ sell เพราะว่า price action ฝั่ง sell ถ้ายังไม่เกิดเราจะไม่ sell แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นแล้วเราไล่ sell ไปเรื่อยๆ เราเอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปหยุดเบรกที่ตรงไหน ถูกไหมครับ ถูกไหมเราไล่ sell ไปเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่ทุกแท่งเนี่ยไล่ sell ไปเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปหยุดเบรกที่ตรงไหน แล้วมันจะเริ่มกลับมา sideway ที่ตรงไหน มันจะเริ่มสร้างขาสามเหลี่ยมใหญ่แล้ว sideway กลับมาเป็นหมื่นจุดที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราไปไล่ sell เนี่ยเราทำให้ตัวเองอยู่ในความเสี่ยง เรารอให้มันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ดีๆไม่ดีกว่าเหรอ แล้วยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ sell แล้วเราก็ เอส แอล ถ้ามันเทรดชนต้าน ถ้ามันชนต้านเราก็ตั้ง เอส แอล ที่แนวต้านโดยเผื่อ สี่สิบ จุด ถ้ามันชนต้านแปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเบรกต่อ เราก็แค่ยอมที่จะทิ้งไม้ sell นั้น เพราะเราอย่าลืมว่าเรา sell เรากำลัง sell สวนเทรนอยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารอ price action ฝั่ง sell ที่สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้วเราค่อย sell อันนี้เราเอาตัวเองไปปลอดภัยกว่า เรา save ตัวเองมากกว่า แต่ถ้าเราไป sell ทั้งที่ว่า price action ยังไม่เกิด ทั้งที่ว่า price action ทุกอย่างตอนเนี้ย ย่อ buy ย่อ buy เรื่อยๆเนี่ย ถ้าคุณไปดูห้องอื่นนะครับ ตอนเนี้ยเขาพาคุณ sell sell กันเนี่ย คุณ เอส แอล กันไปไปแล้วกี่ไม้ คุณพอร์ตแตกกันไปแล้วกี่คน ถูกไหม ในเมื่อ price action ใน time frame ใหญ่ยังไม่ได้เกิดเลย ไม่ต้องไป time frame week หรือมันด้วย time frame day ยังไม่เกิดดีๆเลย price action ฝั่ง sell อ่ะ แล้วคุณไปไล่ sell กันอ่ะ อันตรายไหม แล้วคุณเห็นไหมครับที่ผมบอกอ่ะ ผมเห็น สามพันเก้าร้อย ตั้งแต่ที่มันอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กว่า เห็นไหม สามพันแปดร้อย กว่า ผมบอกแล้วว่าผมเห็น สามพันเก้าร้อย แล้ว แล้วผมมีเหตุผลว่าทำไมผมเห็น สามพันเก้าร้อย แล้วผมไม่ได้เห็นแค่ สามพันเก้าร้อย ผมเห็นว่ามันไป สี่พัน ด้วย ผมบอกคุณด้วยถูกไหมครับ ผมบอกไว้ในคลิปแล้วว่า ผมก็จะบอกด้วยว่าอนาอนาคตผมจะบอกเลยว่าทำไมผมถึงเห็นว่ามันไป สี่พัน ทำไมผมถึงเห็นว่ามันไป สามพันเก้าร้อย นี่คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณได้เห็น อยากให้คุณได้เข้าใจ แล้วผมจะสอน แต่แค่สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ทำให้สอนได้ทุกครั้ง ซึ่งผมจะค่อยๆสอนไปทีละข้อทีละข้อนะครับ ทีละอย่าง แล้วคลิปแต่ละอย่างผมก็จะค่อยๆทำมาสอนทีละเรื่องเป็นหัวข้อ อันนี้คือคลิปวิเคราะห์รายวัน แต่เรื่องเป็นหัวข้อเดี๋ยวผมจะไล่ทำสอนนะครับ เมื่อผมมีเวลา นะครับ รอนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะครับ มันจะมีมาให้แน่ๆ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะมาสอน ผมก็จะสอนให้ถึงที่สุดนะครับ ผมก็จะให้ความรู้ให้ถึงที่สุด ผมก็จะสนับสนุนพวกคุณให้ถึงที่สุด ซึ่งมันเป็นการมันเป็นการสนับสนับสนุนด้านความรู้นะครับ ผมไม่สามารถไปจับมือคุณเทรดได้ ผมไม่สามารถไปจับมือคุณแก้ไม้ได้ ผมไม่สามารถไปจับมือคุณหรือบอกคุณว่าคุณจะต้องบริหารพอร์ตแบบนี้ ผมได้แค่บอกคุณ แบ่งความรู้ แบ่งปันความรู้ให้คุณ ให้คุณเอาไปใช้เอง ให้คุณเอาไปปรับใช้ให้ได้ และให้เกิดผลประโยชน์ แล้วถ้าคุณเกิดผลประโยชน์ แล้วคุณเอาไปเลี้ยงครอบครัวไปใช้ชีวิตได้ ผมก็ยินดีและดีใจมากๆด้วย แค่นั้นเองนะครับ คือสิ่งที่ผมหวังที่ผมมาแบ่งปันความรู้ณที่นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ก็คือผลพลอยได้ก็คือ ผมได้พัฒนาตัวเองไปในตัวด้วย เพราะว่าผมได้เอาความรู้มาสอนนะครับ สอนเสร็จปุ๊บผมก็ได้ทบทวน พอผมทบทวน ผมก็ต้องเก่งขึ้นถูกไหมครับ นั่นคือสิ่งที่ผมก็ได้กลับมาเป็นการตอบแทน แล้วก็พวกคุณที่สนับสนุนผมอาจจะอุดหนุนสินสินค้าผมบ้าง อาจจะสมัครสมาชิกตามช่องผมบ้าง อันเนี้ย ผมก็ได้ผลตอบแทนเป็นสินเอเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกคุณที่ช่วยเหลือนะครับ เป็นการแบ่งปันถูกไหมครับ แค่นั้นเองคือที่ผมได้ แล้วผมก็มาผมก็มาแค่จะมาช่วย แต่ผมช่วยได้แค่นี้ ช่วยได้แค่ให้ความรู้ให้คุณได้เข้าใจตลาดมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้โดนล่อ buy ล่อ sell ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอาเงินไปแจกตลาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งคนที่ คนที่ผมช่วยได้คือคนที่ยอมที่จะสละเวลาเพียงแค่วันละยี่สิบสามสิบนาทีมานั่งดูคลิปผมมานั่งหาความรู้กับผม ผมไม่สามารถอยู่ดีๆก็ไปจับเอาความรู้ไปหยิบยื่นให้ใครได้ เอาความรู้ไปยัดเยียดให้ใครได้ ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องมารับเอง ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องมาเฝ้า คุณก็ต้องมาดู แค่วันละยี่สิบกว่านาทีสามสิบนาทีมันไม่ได้เยอะเลยครับ ถ้าเทียบกับว่าคุณสามารถเอาเวลาเท่านี้ แล้วเปลี่ยนไปทำกำไรได้ จากการที่คุณไม่ต้องมานั่งเครียดกับกราฟอีกต่อไป ผมก็มองว่ามันก็คุ้มนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะได้ความรู้เหล่านี้นะ ผมเสียเวลาเป็นหลายพันชั่วโมง หลายร้อยชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับมันมานานพอสมควร แม้กระทั่งในการเรียนรู้ในการเก็บสถิติ ในการจับผิดกราฟไปเรื่อยๆ แล้วผมยังผมยังกล้าบอกเลยว่าขนาดผมอยู่กับมันนานขนาดนี้ ผมยังไม่ได้เก่งที่สุด ผมยังมีวันผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ยังพลาดได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้เหล่านี้ไปให้ได้มากๆ ไปให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตอนนี้ผมได้ผมได้มาในระบบความรู้ที่มัน ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วผมเอามาย่อยเอามาแบ่งให้พวกคุณทีละเล็กทีละน้อยให้คุณได้เข้าใจง่ายขึ้น เพราะว่าผมเอามาย่อยมาเอามาย่อยลงมาหมดแล้ว เอามาให้มันกระชับแล้วง่ายขึ้นต่อการเข้าใจ เพราะว่าคุณก็เห็นอยู่ว่าผมอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมครับล่อ buy ที่ตรงไหนล่อ sell ที่ตรงไหน จุดไหน buy ได้ไม่ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเอามาย่อยให้ แล้วมันก็เป็นการปรับความเข้าใจของผมด้วยว่าผมเข้าใจจริงๆไหมในความรู้ที่ผมได้มาเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมแค่อยากให้เข้าใจว่าทำไมผมถึงยังไม่ให้ sell นะครับ มันมีเหตุผลอยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่า price action หลัก price action ใหญ่ยังไม่ใช่ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นทุกทุกการย่อของ price action ใหญ่ คุณเอ๋คุณอาจจะเห็น time frame เล็กๆนะ เอช วัน เอ็ม สิบห้า H บางทีก็ เอช โฟร์ เป็น price action ฝั่ง sell แต่คุณอย่าลืมว่า time frame ใหญ่ยังไม่เคยกลับตัวสักครั้ง เพราะฉะนั้นพอ time frame ใหญ่ยังไม่เคยกลับตัวสักครั้ง คุณเห็น time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell คุณก็ไปไล่ sell ซึ่งสุดท้ายแล้วทำไมคุณถึงแพ้ เพราะว่าคุณไล่ sell นั่นเอง ผมไม่ได้ห้ามให้คุณ sell แต่คุณขอให้คุณเห็น price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ที่ดีและแข็งแรงก่อน แล้วค่อยยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านแล้วค่อย sell แล้วยอมเสียเสียไม้ sell ไม้นั้น เพราะว่าคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังสวนเทรนใหญ่อยู่ ใช่อยู่ time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวแล้วแต่ time frame ใหญ่คุณกำลังสวนอยู่เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วย ตอนนี้ก็มีแค่วิธีการเดียวคือย่อแล้ว buy แต่ย่อลึกก็ต้องระวังด้วย ถ้ามันย่อลึก เตรียมพร้อมที่จะไปรับมือตอนที่มันลึกลงมาข้างล่าง แล้วเราคุณก็ต้องไปมีไม้ buy จากข้างล่างมาเล่น ตอนที่มันกลับตัวอยู่ข้างล่าง แล้วคุณก็เอาไม้ buy ไปเก็บกำไรอยู่ข้างบน แล้วไอ้ไม้ข้างบนก็แก้ทิ้งให้หมด ถ้าคุณแก้ได้ แค่นั้นเองนะครับ เนาะนี่คือสิ่งสำคัญคือไม่โดนล่อ buy ไม่โดนตลาดล่อ sell แล้วก็ไม่โดนเคลียร์ไปแบบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ราว ไม่เข้าใจ คุณกำลังโดนตลาดเคลียร์คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณกำลังโดนตลาดเคลียร์เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะยอม cut โดยที่คุณเข้าใจมันคุณก็ cut ไป แล้วคุณก็รอไปเล่นข้างล่างอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า cut ด้วยอารมณ์ปิดด้วยอารมณ์เปิดด้วยอารมณ์ปิดด้วยอารมณ์ไม่เอาแบบนี้ เล่นด้วยเหตุและผล ถ้าคุณจะ cut cut ด้วยเหตุและผล ถ้าคุณจะเปิดเปิดด้วยเหตุและผล แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะรู้เลยว่าการชนะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ แล้วท้ายสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดก็อย่างที่บอกคือไม่ over ไม่ over lot ไม่ overtrade นะครับ สิ่งที่ผมพูดเสมอมานะครับ รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ได้นานที่สุด ยิ่งถ้ามันเป็นพอร์ตสุดท้ายของคุณยิ่งต้องรักษาไว้ให้ดีออเดอร์ยิ่งต้องแม่นและคม นั่นคือสิ่งสำคัญที่คุณต้องคุณต้องทำให้ได้ แล้วถ้าคุณทำได้ผมเชื่อคุณผมเชื่อเลยว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นมาก เพราะว่ายิ่งมันเป็นพอร์ตสุดท้ายของคุณ แล้วคุณต้องออกออเดอร์ให้แม่นคมทุกครั้ง แปลว่าคุณจะเก่งขึ้นเร็วมาก เพราะว่าคุณกดดันตัวเองให้คุณต้องเก่ง คุณไม่ได้กดดันตัวเองว่าคุณจะต้องทำกำไรนะครับ คุณกดดันตัวเองให้ต้องเก่งณเดี๋ยวนั้น ออเดอร์ของคุณต้องเป๊ะที่สุด นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องกดดันตัวเอง ไม่ใช่กดดันให้ตัวเองทำกำไรให้ได้เยอะที่สุด คุณต้องกดดันตัวเองให้ได้ออเดอร์ที่ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำเพราะว่ายิ่งคุณกดดันตัวเองให้ได้ทำกำไรแบบนั้นแบบนี้คุณทำไม่ได้ครับ คุณจะแพ้ แต่ถ้าคุณกดดันตัวเองให้คุณได้เก่งเก่งกว่าตลาด เก่งกว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ คุณจะเก่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้แล้วก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ